เราจะพักกันในช่วงนี้นะคะ มีสิ่งดีๆ จะมานำเสนอกันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหารถมินิบัส AUV อยู่นะคะ นี่แบบที่เห็นนี่เลยนะคะ ดีจริง คุ้มจริง ประหยัดน้ำมันจริงค่ะ แนะนำเลยนะคะ CP FOTON ค่ะมินิบัส AUV รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับจำนวนที่นั่งที่มีมากถึง ยี่สิบ ที่นั่งด้วยกันค่ะ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่างครบครัน สามารถตอบโจทย์ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารประจำทางได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญ CP FOTON ได้นำมินิบัส AUV ไปวิ่งทดสอบการประหยัดน้ำมันบนเส้นทางจริงมาแล้วนะคะ วิ่งไปกลับกรุงเทพชลบุรี จอดขึ้นลงตามป้ายเสมือนกับรับส่งผู้โดยสารจริง ๆ ค่ะ รวมระยะทางทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ กิโลเมตร ปรากฏว่าใช้น้ำมันไปเพียงแค่ สิบสามจุดศูนย์สอง ลิตรเท่านั้น คิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ แปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ
เรียกได้ว่าดีจริงคุ้มจริงประหยัดน้ำมันจริงนะครับ ถ้าหากว่าจองวันนี้รับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษของทาง CP FOTON นะครับ เข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ซี พี โฟตอน ดอท คอม หรือที่ Facebook CP FOTON เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งความคุ้มค่าครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนครับ กลับมาช่วงหน้าติดตามย่อโลกเศรษฐกิจครับ